สำหรับประวัติของสมเด็จพระมหามุนีวงศ์นามเดิมชื่ออัมพร ปัสสถาพงศ์เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2470 ที่ตำบลบางป่า อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนเทวานุเคราะห์ กองบินน้อยที่ 4 ตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ก่อนที่จะมีการบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อพุทธศักราช 2480 ที่วัดสัตนาถปริวัติวรวิหาร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีและเข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 ณ พัทธสีมา วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตยาน สมเด็จพระสังฆราช วาดวาสโนเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระจินดากรมุนี ทองเจือจินตากโร เป็นพระกัมมาวาจารย์ สำหรับประวัติการศึกษาครั้งเป็นสามเณรอัมพรได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมสอบได้นักธรรมเอกและสอบได้ปริญญาธรรม4ประโยคหลังอุปสมบทได้ศึกษาพระปริยัติธรรมในสำนักเรียนวัดราชบพิตรสอบได้ปริญญาธรรม6ประโยคต่อมาได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นนักศึกษารุ่นที่ 5 จบศาสนศาสตร์บัณฑิตปีพุทธศักราช 2500 และเดินทางไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทณมหาวิทยาลัยพาราณสีประเทศอินเดียจบการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2512 ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเป็นสมเด็จพระราชาคณะฝ่ายธรรมยุกตินิกายและแม่กองงานพระธรรมทูต